ในดินแดนที่แม่น้ำโขงไหลผ่าน มีตำนานลึกลับที่เล่าขานกันมานับร้อยนับพันปี เรื่องราวของพญานาค ผู้ปกครองโลกลี้ลับใต้บาดาล และประตูที่เชื่อมต่อกับโลกมนุษย์อย่างคำชะโนด วันนี้เราจะมาดำดิ่งสู่รหัสแห่งความเชื่อนี้ไปพร้อมกันครับ เอาละครับ เรามาลองมองลึกลงไปใต้ผืนน้ำกัน แม่น้ำโขงเนี่ยไม่ใช่แค่สายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนนับล้านนะ แต่มันยังเป็นเหมือนหีบสมบัติที่เก็บงำความลับโบราณเอาไว้ ความลับที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ เรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดของเรื่องราวทั้งหมด ตัวละครเอกของเราในวันนี้ก็คือแม่น้ำโขงนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สายน้ำที่เดินทางไกลขนาดนี้ จากเทือกเขาหิมาลัยผ่านตั้ง หก ประเทศ ความยิ่งใหญ่และพลังอำนาจของมันเนี่ยแหละครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดความเชื่อที่หยั่งรากลึกมากๆ ในใจของคนที่อาศัยอยู่ริมฝั่ง และนี่คือสิ่งมีชีวิต ที่เป็นศูนย์กลาง เป็นหัวใจของความเชื่อทั้งหมดที่เรากำลังจะคุยกันในวันนี้ พญานาคครับ ตามความเชื่อแล้ว พญานาคไม่ใช่แค่งูยักษ์ธรรมดานะครับ แต่เป็นถึงสิ่งมีชีวิตกึ่งเทพเลยทีเดียว อาศัยอยู่ในโลกใต้บาดาลอันศักดิ์สิทธิ์ และว่ากันว่ามีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติมหาศาล คุณลักษณะของท่านก็น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ก็ได้ เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ก็ได้ และในขณะเดียวกันก็เป็นผู้พิทักษ์ที่น่าเกรงขาม ที่คอยดูแลสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เอาล่ะ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า ความเชื่อที่มันยิ่งใหญ่และฝังรากลึกขนาดนี้ มันมีที่มาที่ไปจากไหนกันแน่ เรามาวิเคราะห์ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ต้องบอกว่าความเชื่อเรื่องนาคเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันหยั่งรากลึกอยู่ในศาสนาหลักๆ ของภูมิภาคเรามานานแล้ว อย่างในศาสนาฮินดูพญาอนันตนาคราชก็คือบัลลังก์ของพระวิษณุ ส่วนในศาสนาพุทธที่เราคุ้นเคยกันดีพญามุจลินก็คือผู้ที่ปกป้องพระพุทธเจ้าจากพายุฝนไงครับ ถ้าเราลองค่อยๆ ไล่เรียงดูจะเห็นภาพวิวัฒนาการที่สมเหตุสมผลมากๆเลยครับ มันเริ่มจากความกลัว ความกลัวงูซึ่งเป็นสัตว์อันตรายในธรรมชาติ จากความกลัวก็พัฒนาไปสู่ความเคารพ จนยกระดับให้กลายเป็นเทพ และสุดท้ายก็ถูกหลอมรวมเข้ากับหลักคำสอนทางศาสนา จนกลายมาเป็นผู้พิทักษ์ในที่สุด ดังนั้นถ้าจะพูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ ความเชื่อเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพื่อช่วยให้มนุษย์ในสมัยก่อน สามารถหาคำอธิบาย และรับมือกับโลกที่เต็มไปด้วยพลังธรรมชาติที่น่าเกรงขาม และคาดเดาไม่ได้นั่นเองครับ โอเค นั่นคือเรื่องราวในอดีตใช่ไหมครับ ทีนี้เราตัดภาพกลับมาที่ยุคปัจจุบันกันบ้าง มาดูกันว่าตำนานโบราณนี้มันยังคงมีชีวิต ยังคงโลดเล่นอยู่ในวัฒนธรรมสมัยใหม่ของเรายังไง นี่คือหนึ่งในคำบอกเล่าจริง ๆ จากผู้ที่เชื่อว่าเคยพบเห็นพญานาคด้วยตาตัวเองเลยนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างคำชะโนด ที่เชื่อกันว่าเป็นประตูเชื่อมต่อเมืองบาดาล เรื่องเล่าลักษณะนี้มาสะท้อนให้เห็นชัดเลยครับว่าตำนานนี้ยังคงมีชีวิตชีวา และถูกพูดถึงอยู่ตลอดเวลา นอกจากคำบอกเล่าแล้วเนี่ย ก็ยังมีปรากฏการณ์แปลกๆ อีกหลายอย่างเลยครับ ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับพญานาค ไม่ว่าจะเป็นรอยเลื้อยขนาดมหึมาที่หาที่มาไม่ได้ ไปจนถึงปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่โด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ยิ่งตอกย้ำความเชื่อให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ความเชื่อนี้มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าปรัมปรานะครับ แต่มันได้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นศิลปะ สถาปัตยกรรม หรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยว มาถึงช่วงท้ายกันแล้วครับ เราจะมาสรุปกันว่า แท้จริงแล้ว ความหมายที่ซ่อนอยู่ และพลังที่ยั่งยืนของตำนานพญานาคเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พญานาคจึงเป็นมากกว่าแค่สัตว์ในตำนานครับ แต่มีบทบาทที่หลากหลายมากๆ เป็นทั้งตัวแทนของธรรมชาติ เป็นผู้พิทักษ์ศาสนา และที่สำคัญที่สุดเลย คือการเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม ที่เชื่อมโยงผู้คนในลุ่มน้ำโขงเข้าไว้ด้วยกัน สุดท้ายนี้คำถามที่น่าคิดตามก็คือ ไม่ว่าพญานาคจะมีอยู่จริง หรือไม่ก็ตาม แต่พลังของความเชื่อที่สามารถหล่อหลอมวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของผู้คนมาได้ยาวนานขนาดนี้ คือสิ่งที่มีอยู่จริงอย่างแน่นอน และทรงพลังมากๆด้วย เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ ในครั้งหน้าเราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างครับ ไปสำรวจตำนานของวิญญาณแห่งพงไพรที่เรียกว่าโคดามะ รับรองว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ แล้วพบกันใหม่ครับ